ต่อไปเดี๋ยวได้ดูได้เห็นที่ที่เราไม่เคยได้เจอได้เห็นเดี๋ยวก็เห็นไปเรื่อยไป
ครับ
เดี๋ยวกัญชากับใบกระท่อม
ครับ
อันนี้สองอย่างนี้เขาต้มกินอย่างนี้
ครับ
เขาบอกว่ามันไม่มีแรงขึ้นเขาก็เอาไอ้ ทูบมวนมวนอ่ะ
ครับ
ไอ้ยากันยุงมวนมวน
ยากันยุงอะนะ
เออแล้วก็ใส่
อืม
ก็หักใส่อีกนิดหน่อยเออก็บอกว่าตัวนี้มันขลังดีถ้าไม่ขลังดีพวกวัยรุ่นเด็กนักเรียนมหนึ่งมสองอย่างเงี้ยเลย เขาบอกไปเอายามามา มาใส่เหมือนกับชูรสอีก
ใส่ เอา
ยิ่งแต่ดีก็บอกว่าดีกว่า
<laughs>
เราก็เวลาคณะครูบาอาจารย์มาที่วัดก็มาบนบอกอย่างนี้อย่างนั้นเราก็บอกว่า ต่อไปก็ถ้าเกิดโยมสอนสอนชั้นนี้โยมก็ไม่ต้องคุยหรอก เออให้โยมพ่อโยมแม่เขารู้ก่อน อย่าไปคุยก่อนเดี๋ยวเขาว่าเรา ถ้ามันมาแล้วมันง่วงนอนให้มันนอนไปแล้วไม่ต้องไปปลุกมันหรอกให้มันนอน เดี๋ยวถ้าเกิดโยมพ่อโยมแม่เขารู้ก็อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งก็ถือว่าเราผ่านแล้วไม่ไม่ได้ไปบอกว่าเออโลกของโยมเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่าไปคุย พอผมก็ยังบอกอย่าไปคุย มีตาก็แค่ดูแค่นั้น ให้มันเลอะเทอะไปก่อนแล้วค่อยโยมพ่อโยมแม่เขารู้ก็จึง ค่อยคุยตามทีหลัง ไม่ต้องไปคุยก่อนเราไม่ได้ ทุกวันในมัธยมเนี่ยมันมันมันขึ้นเร็วสิ ไม่ต้องไปสอบไปอะไรมันขึ้นเร็ว มันรู้เองหมดแล้ว มันรู้จักกับใครก็รู้จักไอ้ผู้หลักผู้ใหญ่แต่ก่อนนะที่เขากินแต่ก่อน เออผสมตัวนี้ก็เป็นอย่างนี้ผสมเพิ่มตัวนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ จะเอาตัวนั้นมาโรยอีกก็บอกว่าชูรสยิ่งติดคลังอีกก็บอก ต่อไปถ้าเกิดมีงานกินเลี้ยงอะไรที่วัดก็ ต้มให้มันเรียบร้อย ต้มข้างนอก แล้วเอาแต่น้ำมา ให้เราซื้อไอ้หลอดน้ำแข็งน้ำแข็งร้อนเลย ถวายไปองค์ละแก้วละแก้วไปนี่ยังไม่ยิ้มเลยนะ รอบสองมันจึงจะยิ้มให้เราได้เห็น
โอ้
เนอะ
<laughs>
โอ้ดูเนนเราแล้วมัน เออมันเต้นจนเนนเราไป ถ้าเดินผิดทางก็กลับเนื้อกลับตัวกันใหม่เด้อ
ครับ